ขอไปหยิบ สายชาร์จแป๊บนึงนะคะ Everybody คือ มันว่างสักแป๊บหนึ่งน่ะ มันก็เลยมา ก็เลยแอบมาไลฟ์น่ะ เฮ้ย ของกินเต็มโต๊ะเลย สวีดะ สวัสดีค่ะ ขอเก็บของกินก่อน เฮ้ย ทำไมสภาพเหมือนเพิ่งตื่น หมายถึงฉันเอง ไม่ใช่ใครที่ไหน สวัสดีค่ะ แบบหมายถึงว่าเดี๋ยวมีซ้อมต่อเหรอ ใช่ เดี๋ยวมีซ้อมต่อ ค่ะ ถูกต้อง แล้ว มาไลฟ์ก่อนแจ้งเตือน หนูไม่ได้ลงไว้เป็นความแบบว่า ความที่แบบอยากมาก็มาเลย ดูเล็บ เมื่อกี้ไปเล่นกีตาร์มาแล้วแบบ พรุ่งนี้น่าจะแบบเขาเรียกอะไรเป็นตาปลา เป็นแบบแข็งๆอะ แบบ เนื้อถลอก ไม่ใส่หมวกแล้วก็สระผมแล้ว หมวกอยู่ในมือด้วยซ้ำเพิ่งถอดเมื่อกี้ ก็ไม่ได้มาไลฟ์วันที่สระไง วันที่ไม่ได้สระ มันก็เลยต้องใส่หมวก ซ้ำสุดนะขอบคุณครับ สะบัดมาดูหรือยังล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ภาพแตก เอ่อ น่าจะเป็นส่วนของเน็ตนะคะ เนี่ย ฮัลโหล สวัสดีเป็นดีเด้อเด้อเด้อคิดถึงพี่ได้ชุดมาแล้วเจอกันวันที่เก้า เจอกันครับ ชุดอะไรอ่ะ ชุดซอมบี้เหรอ แต่ เฮ้ย เราน่าจะนัดธีมกันเนาะ เราไม่มีแบบปกติอะ คือเห็นแบบพวกคอนเสิร์ตแบบเกาหลีใช่ปะ เขาก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มีธีม ธีมคอนเสิร์ต ธีมแต่งตัว แล้วก็นัดแฟนคลับทุกคนใส่อะ แต่เรายังไม่มีเลย เดี๋ยวไปบอกโฮปดีกว่า เราจะได้แบบแต่งตัวเหมือนกัน จำเป็นไหม อาจจะไม่จำเป็นป่ะ มันแค่ละครเวที เดี๋ยวมันจะลำบากทุกคนมากกว่าเดิม ไว้ไว้คอนเสิร์ตแล้วกันค่อยมีนะ ตอนนี้ไม่ต้องมี ยังไม่ต้อง ถูกหวยขอกำลังใจใช้เงินเหรอคะ ก็สามารถ ปาคุกกี้ได้นะคะ ก็แวะเข้ามาปาคุกกี้ได้นะคะ ถ้า ถ้ามันจะพอมีเหลือบ้าง มีโอกาสลงแอปไหมนะละครเวที ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้คุยเรื่องเรื่องเรื่องนี้ไว้เลยว่าแบบมี ไม่ ลืม ไม่ใช่ลืมสิ ไม่รู้ว่าเขาจะอัดไว้ไหมแต่ว่าเดาว่า โอ้ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์มากมายก่ายกองเลยค่ะเนี่ย ถูกหวยมาเหรอคะ คุยเหมือนคุยว่าไม่มีแบบ ไม่ได้คุยเรื่องแบบฉายย้อนหลังเลยอะ คิดว่าฉายย้อนหลังน่าจะแบบไม่ได้อรรถรสมั้งก็เลยแบบว่า ไม่ก็ซื้อบัตรมาดูซื้อบัตรมาดูดีกว่า ต้องเตรียมทิชชู่ไหม เตรียมค่ะเตรียม ไว้เข้าห้องน้ำไว้เช็ดมือ ไว้สั่งขี้มูกเพราะว่าแอร์เย็นมาก คือไม่ได้ใส่แว่น มีใครใส่แว่นแล้วเจ็บหูปะ มันต้องมันต้องไปซ่อมที่อะไรอะคือใส่แล้วเจ็บเอเจ็บข้างบนหูนี่มากเลยอะ แล้วรู้สึกว่า แว่นมันค่อนข้างจะหลวมอะต้องไปทำยังไง มันเหมือนแบบมันกางออกอย่างเงี้ย แล้วเวลาใส่อะ มันแบบมัน แค่ก้มมันก็หลุดแล้วอะ แล้วคือ รู้สึกว่าเป็นคนหูไม่เท่ากันแน่เลยอะ เหมือนแบบมีข้างหนึ่งสูงกว่า แล้วเวลาใส่แว่นมันก็จะแบบ เจ็บข้างหนึ่ง มีไก่กรอบขายไหมในงาน เดี๋ยวไปถามมาให้นะคะ ซื้อหรือเปล่าถ้ามีน่ะ เปลี่ยนแว่นไหม อ๋อต้องหาซิลาซิลาโคนซิลิโคนเหรอ เอากาวหยอด เปลี่ยนที่รอง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตรงนี้เหรอ หรือว่าเปลี่ยนที่ไหน ก็เลยเพิ่งถอดแว่นเมื่อกี้เอง ปวดตา ร้านหมูกระทะห้องน้ำเยอะไหม เอ่อ ยังไม่เคยไปเลยค่ะ ถาม ลองต้องถามพี่เอิญ พี่เอิญเคยไปกินแล้ว ทุกคนต้องช่วยกันปักตะไคร้นะวันนั้นน่ะ หนูกลัวว่ามันจะแบบฝนตกมากเลย อืม เห็นลง teaser และบีแต่ละคนนึกว่าเพิ่งรุ่นสามเพิ่งเดบิวต์ คือเราตั้ง ตั้งใจมากแบบอะไรอย่างนั้นนะเราก็ไปขอมาว่าเราอยากมีแบบ teaser ภาคต่ออะไรเงี้ย แบบมี character เขาเรียกอะไร character visual visual character อะไรก็ตามแต่ที่เราเคยทำไว้เราก็กลับมาทำอีกรอบ แล้วก็มีคนเอารูปมาเปรียบเทียบ กัน ก็รู้สึกอายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะแบบ เก่าละ เขาฟังเป็นซอมบี้แน่เลย จริงเหรอ รู้ได้ยังไง ไม่บอกหรอกนะ มีระเบิดปุ้งป้างไหมละครเวทีระเบิดปุ้งป้างเหรอคะ ไม่มีนะคะ ไม่ไม่มี member คนไหนพกอาวุธไปนะคะ ไม่ไม่มียิงปืนนะคะ ถ้ามีย้อนหลังโอนยี่สิบ ยี่สิบเองเหรอ เอางี้ ภาคต่อที่รอดมาได้หกปีสินะถูก ห้าปีห้าปีห้าปี เอ๊ะ บอกไปหรือยังว่าเป็นภาคต่อ น่าจะบอกแล้ว หรือยัง musical เกิดหลังจากภาคแรกกี่วันอะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เกิดจากภาคแรกกี่วัน อุ้ยไม่อยาก spoil อะไม่อยาก spoil อะ แต่ไม่นานมากเป็นแบบต่อกันเลย คือไม่คือดูรู้เรื่องแน่นอน แต่ต้องตั้งใจฟังนะ ต้องห้ามมา late นะ เข้าใจไหม คลิปที่เขาฟังยืนนิ่งใส่โมเน่หมายถึงอันไหนคะ มาตอนนี้ทันไหม ทันฮะเพิ่งเริ่มเลย งานหมูกระทะเอากล้องไปได้ไหม เอา เหมือนจะเขียนไว้ใน ใน อีเมลที่ส่งให้ทุกคนนะคะ หนูคิดว่าน่าจะได้ทุกคนแล้วสำหรับคนที่ได้ไปหมูกระทะ ก็จะมีแบบว่ากดอะไรใดๆมากมาย น่าจะส่งไปแล้ว แล้วก็ มีใครยังไม่ได้ไหม ถ้าไม่ได้ต้องรีบติดต่อ Official นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกัน มารอตั้งแต่เช้าเลยถูกต้อง มารอตั้งแต่คอนเสิร์ตพี่ป๊อปเลย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อยากไปด้วยกดไม่ทัน <laughs> มีจำกัด มีจำกัด อีเมลยังไม่ได้เลย อ้าวจริงเหรอ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวไปเช็คให้นะคะ ยังไม่ได้เมลครับ เพราะไม่ได้กดบัตร อ้าว ทำ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ 你好，吃饭了吗？吃饭了。你呢？ไม่รู้ครับ ผมฝากคนก่อน ไปรอตอนนี้เลยได้ไหม เฮ้ย เริ่มเดินเท้าวันนี้เราทันเลย เสิร์ชหาเราไม่เจอ จริงปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เป็นร้านหมูกระทะรับ ลับ ยังไม่ได้เลยครับอีเมล อ่ะหนูนึกว่าได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คให้นะคะ เดี๋ยวไปเช็คให้ เดี๋ยวขอไปคุยหลังบ้านก่อนนะ <laughs> โอเค ก็ว่าอยู่มีคน ดี เอ็ม มาบอกหนูว่าจะจัดการยังไง หนูก็นึกว่าเขารู้เรื่องหมดแล้ว เพราะว่า หนูก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ ก็นั่งทำเขาเรียกอะไรไทม์ไลน์ ในโปสเตอร์ว่าแบบเออเริ่มเปิดให้เข้าหมูกระทะกี่โมง แล้วก็ทำ benefit กี่โมงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนึกว่าเขาส่งไปแล้ว เออ ดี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  ทำลายโปสเตอร์ทำไมนะ ทำรายละ ทำลาย ทำรายละเอียดค่ะ ไม่ใช่ทำลายแบบนั้น เดี๋ยวไปซ้อมต่อหรือเปล่า ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีซ้อมตอนสี่ทุ่มฮาฟ ไปซ้อมต่อเลย ช่วงนี้ร้อนมากเลย ทำไมอยู่ๆอากาศถึงร้อน พ่อฟางขายสูตรไก่กรอบไหมคะ ขายค่ะ ขอคิดเป็นค่าจดสิทธิบัตรประมาณ ขอไม่เยอะ ขอไม่เยอะ ขายประมาณ ยี่สิบ ล้าน ธุรกิจนี้ เออ Shark ซื้อไหมคะ ธุรกิจนี้ เดี๋ยวต้องไปออก Shark Tank แหละ เอาจริงๆ Shark Tank เป็นรายการที่ชอบมาก ผมมีสินทรัพย์ตอนนี้ศูนย์บาทครับ โรงงานไม่มีเป็นครัวหลังบ้าน ไก่ก็ไม่มี เล้าไก่ก็ไม่มี มีแค่กระทะ กับตะหลิว <laughs> ทุกคนฮุบกินไก่กรอบทุกวันเลย หนูค่อนข้างเริ่มที่จะเป็นห่วงแล้ว แต่ว่า ถ้าเพื่อนอร่อยและ enjoy ก็ดีใจ คุณเสนอช้ากี่เปอร์เซ็นต์ คือขอไม่เยอะ ขอไม่เยอะ ห้าสิบ ห้าสิบ แบ่งกัน แบ่งกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ขอ เมื่อกี้ขายสูตรเท่าไหร่นะ ยี่สิบ ก็เท่ากับว่า สิบล้าน สิบล้านบาทแลกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจไก่กรอบ ไม่เอา ไม่เอา ห้าสิบ แต่มันจะ take over เอาไป สี่สิบเก้า พอ สิบล้านบาท สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สินทรัพย์ศูนย์ แล้วก็คิดว่าจะทำกำไร ได้ไม่มากต่อปีก็ลุ้นเอา นะคะ เป็น ชาร์กงงอะเอาเงี้ย ชาร์กไม่เข้าใจอะ มีพนักงานกี่คนเหรอคะ ก็มีประมาณ สองสามคนค่ะ ยังไม่ได้รับเพิ่ม ตอนนี้ขายไปได้ประวัติประวัติ ประวัติขายไปได้แล้วกี่กระปุกก็เยอะอยู่ เยอะมาก member ซื้อเยอะมาก ใช่ เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย สวัสดีครับ ใน Rabbit มีไก่กรอบกินไหม ต้องถามทุกคนว่าอยากกินไหม ใครคือลูกค้า Top Spender จะมีลูกค้า Top Spender กับลูกค้า Royalty Royalty ที่แปลว่าซื้อไปปุ๊บ แล้วกินหมดแล้วกลับมาซื้อใหม่ทุกรอบทุกล็อต อันนี้ยกให้น้องจิวเลย น้องจิวเป็นลูกค้า Royalty รู้สึกว่าน้องกินหมดปุ๊บสั่งปุ๊บ แล้วก็กินหมดแล้วก็สั่งเลยแบบเฮ้ยน้องกลับมาสั่งเราตลอด <laughs> ส่วนลูกค้า Top Spender ตอนนี้ประมาณไม่ไม่เกรซก็ฮูปค่ะ สั่งเยอะมาก อยากกินใจจะขาดแน่ เจอหรือยัง เจอพิกัดหรือยัง แฟนคลับ Special Show Time เป็นยังไง ก็คือเป็น member นั่งดูแฟนคลับโชว์ค่ะ เป็นเหมือนการละคร ไม่ใช่การละครเขาเรียกอะไรแบบว่าเผื่อทุกคนอยากจะร้องเพลงให้เราฟังอะไรอย่างงี้อ่ะ ก็เตรียมไปได้นะ อันนี้พูดถึง รายละเอียดกิจกรรมวันหมูกระทะนะคะ น้องเกรซซื้อเยอะหวังจีบหรือเปล่า น้องเกรซซื้อไปกินจริงๆ น้องทำหายหรือเปล่าเลยกลับมาซื้อใหม่ ทำสะสมแต้มให้จิวเลย น่าสนใจมากอันนี้ แล้วพีคล่ะ พีคก็กิน แต่ว่ากินกับหนู <laughs> หมายถึงแบบว่าหนูเวลาหนูเปิดกระปุกกินเองเนี่ย ก็จะมาร่วมกินด้วย ก็แบ่งปันกันไปค่ะ แล้วก็น้องพีคสั่งแล้วล็อตใหม่ ล็อตใหม่ รอแม่มาทำ น้องจิวกินแฟต อ๋อแล้วก็มีน้องน้ำมนต์ น้องน้ำมนต์สั่งไปเยอะมาก น้องบอกว่า เอาไปให้ เอาไปให้คุณแม่ที่บ้านชิม แล้วแม่ชอบมาก แล้วน้องก็สั่งแบบ อย่างล็อตล่าสุดน้องสั่งเยอะที่สุดเลย ประมาณ สิบแปด กระปุก เยอะมากจริงๆ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขอไปถามข้างบนก่อนว่าเอาสามารถสามารถเอาไปขายที่ งาน ละครเวทีได้ไหมแต่ว่าจริงๆ เคยกินส่วนตัวที่เวลากินใช่ปะจะรู้สึกว่ามันกรอบแล้วก็แบบเสียงดังมากกลัวว่ามันจะเป็นแบบโมเมนต์ที่แบบเราทุกคนกำลังแบบลุ้นกับเรื่องแล้วมันก็เงียบมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเคี้ยวแบบกรุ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 บกลัวว่าคนข้างๆเขาจะแบบ มองแรงไงมันอาจจะแบบไม่เหมาะกับการกินระหว่างดูละครเวทีอะไรเงี้ย เอาจริงๆนี่ก็รู้สึกว่าการกินป๊อปคอร์นตอนดูหนังนี่ก็แบบเสียงดังนะ ไม่ใช่แค่เสียงดังตอนเคี้ยวแล้วเสียงดังตอนแบบจกตอนแบบจับตอนแบบ อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า มันน่าจะมีขนมอย่างอื่นที่เราสามารถกินแต่มันไม่เสียงดัง ได้ก็ดี ใช่มันจะมันจะนัวเกินอ่ะมันจะกรุบกรับเกินไม่มีใครสนใจละครแล้วไงเอาเงี้ย กรอบจนฟันแตกเลยไม่เกินจริง ฮ่า เขาสมองแรงใช่ค่ะใช่ ทุกคนหนูดู เอ็ม วี เพลงแกรดรุ่นหนึ่งแล้วหนูรู้สึกแบบ เศร้ามากเลยรู้สึกว่า เอ็ม วี ดีมากจริงๆแบบ ชอบ ชอบสีมากเลย สี เอ็ม วี อ่ะ เขาหนูว่าเขาเกรดสีดีมากแล้วก็ชอบตอนจบรู้สึกว่า story มันแบบอุ้ย ฉันตื่นมาจากฝันแล้วทุกคนก็แยกย้าย หนูเปิดให้ตอนนั้นหนูอยู่กับเอิร์ธใช่ป่ะหนูนั่งดูกับเอิร์ธแล้วเอิร์ธร้องไห้ทุกคน คือมันดีมาก หนูชอบสีมากๆพูดจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนชอบ ทะเลไม่ใช่พูดผิดชอบธรรมชาติอยู่แล้วชอบภูเขาชอบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเจออันนี้ไปแล้วมันแบบสวยจัง หนูจะพอสให้ทันนะถ้าหนูเจอ ฉากที่สวยนี่ อันนี้คือถูกต้องถูกต้องเลยนะถูกต้อง คือแบบดีมากหนูฟังครั้งเดียวแล้วเพลงติดหูเลยอะ แต่ถ้าเต้นดูยากมากเลยนะคะเนี่ย ดูแล้วหน่อย มาพี่ฟางชอบใครใน ซี เจ เอ็ม รุ่นหนึ่งไม่บอกไม่บอกเป็ดเก็บเป็นความลับ เหมือนน่าจะเคยพูดไปแล้วมั้ง หนูว่าหนูต้องจำได้ว่าหนูเคยพูดสักไลฟ์หนึ่งแน่นอนว่าหนูแบบค่ะมีใครใน ซี เจ เอ็ม ให้ถ่ายให้ถ่าย <laughs> แต่ไม่เฉลยไม่เฉลย ผิดค่ะเป็นคนหลายใจชอบหลายคน อยากเห็นฟังเต้นเพลงนี้จังหุยจะมีใครอยากเต้นกับเราไหมเนี่ยเป็น solo dance ละ โทนเย็นๆใช่คำเมืองที่จริงใจดีมาก อย่าเพิ่งรีบไปนะโอ้ยหนูต้องไปแล้วเนี่ย ลืมดูเวลาเลย <laughs> ฮ่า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 ชอบหลายคนค่ะจริงๆแล้ว บ๊ายบายทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวมาเมาท์มอยใหม่ I wanna see you again ดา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  มองไม่เห็นเลยอะมองไม่เห็นทุกคนเลย ใส่แว่นก่อนนะ ถูกค่ะชอบยูตะ ฟินฟิน อุ้ยใส่แว่นเราดู ดูเนิร์ดจัง หน้าฉันติ่มมากเลยอะ เฮ้ย ทุกคนรู้ป่ะหนูไปย้อนดู แกลเลอรี่มาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูคิดถึงผมทองมาก คือตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่ทองเลยอยากได้ทองกว่านี้ แต่พอย้อนกลับไปดูแล้วมันก็แบบ เฮ้ยตอนนั้นมันน้ำตาลแบบอ่อนมากเลยนะน่ะ อ่อนมากๆแล้วน่ะ ก็เลยแบบคิดถึงอะอยาก ย้อมสีนู้นก็อยากได้สีนี้ย้อมสีนี้ก็อยากได้สีนู้น ฝากตามเมลด้วยโอเคครับ เดี๋ยวขอไปประชาสัมพันธ์หลังบ้านก่อนนะคะ ผู้ ย้อมใหม่ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องรอสิ่งต่อไปก่อน เขาให้ห้ามเขามีกฎห้ามเปลี่ยนทรงผมอยู่ <laughs> รูปหนังสือจีสวยมากอุ้ยอย่าลืมไปพีกันนะคะ เป็นเจ้าหญิงเจ้าใจนะคะ นานๆทีจะแต่งตัวสวยนะคะ ปกติก็จะมอมมอมนะคะ เออเดี๋ยววันที่เก้านี้ก็จะมอมอีก เพราะว่าเออแบบหน้าเขอะๆเลย บายบายครับ บาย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  ทองตอนไหนไม่เคยสังเกต อะไรอะไรสีทอง มันไม่ใช่ มันแบบ มันไม่ได้ทองขนาดนั้น มันแค่มันแบบน้ำตาลอ่อนอะคือ แบบสีอ่อนอะสีส้มๆอะมันแบบ ก็ชอบ ก็ชอบ ก็แอบกลับไปชอบอะไรเงี้ย เหมือนชีวิตนี้ย้อมอยู่แค่สองสีแบบส้มน้ำตาลแล้วก็ดำ แล้วก็กลับมาส้มน้ำตาลแล้วก็ดำ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ตาเริ่มจะปิดแล้วอะ เสื้อวันเกิดส่งไปแล้วรอดูได้เลย ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไม่ต้องคาดหวังได้เลยค่ะ ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคาดหวัง แต่ว่า เชื่อไหมว่า เสื้อวันเกิดลายเนี้ย คิดมาหนึ่งปีแล้ว เหมือนแบบมีไอเดียตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็แบบ save ในโน้ตมา แล้วพอมาถึงปีนี้ก็ทำ คือปีนี้ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะว่าคิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าอยากทำลายนี้ ซึ่ง มันเป็นเสื้อวันเกิดปีสุดท้ายที่แบบว่า อาจจะดูตลก อาจจะดูตลก ซึ่งก็ตลกจริงๆ อ่าฮ่าฮ่า บายบาย เฮ้ย ห้าสิบเก้าแล้ว สุดท้าย เฮ้ย ไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวออกจากวงไป เดี๋ยวผลิต เดี๋ยวผลิตเสื้อสิบลายเลย มาซื้อด้วย มาซื้อด้วย โอเคไป有时见面好再见再见晚安晚安ร้องแล้ว อย่าเพิ่งร้อง ถ้าไม่ขาย ขายไก่กรอบแทนไง ขายไก่กรอบแทน บายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า บายบาย ฉันมอมจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าฉันว่างไงฉันก็เลยมาไลฟ์ แต่อาบน้ำแล้วนะ อย่าหาว่าไม่อาบน้ำอีก วันนี้อากาศร้อนมากก็เลยอาบน้ำ อะไรจะบอกวันอื่นไม่อาบเหรอ ไม่ใช่ยังไม่ได้พูดเลยนี่คือคุยกับตัวเอง โอเคบ๊ายบายของจริงบ๊ายบาย ใจร้ายเพิ่งมาคุณพี่ก็สองสี่ทุ่มหนูมีซ้อมไงหนูมีซ้อมไงแต่ผมอะยังไม่ได้สระไงเดี๋ยวสระวันนี้เพราะว่าแบบนับไว้แล้วว่าเป็นเป็นคนสระผมวันเว้นวันแล้วเมื่อเมื่อวันก่อนเพิ่งสระ ซ้อมเสร็จอาบไหมอาบอยู่แล้วทุกครั้งที่ซ้อมเสร็จไม่เคยไม่อาบน้ำเพราะว่าแบบไปเต้นมามันเหงื่อออกมันจะนอนไปสบายต้องอาบน้ำอยู่แล้ว ถูสบู่ด้วยถูสบู่ ให้หนูเดินอะโอเคสี่ทุ่มแล้วค่ะขอบคุณที่เตือน พูดอยู่อย่างนั้น จริงพี่ช่วงนี้อากาศร้อนมากอาบน้ำสามครั้งต่อวัน คืออยากให้ข้างล่างหอมีสระว่ายน้ำอะค่ะจะได้ลงไปเล่นเลยค่ะ ฮะซ้อมวันอื่นได้ไลฟ์ก่อนซ้อมวันอื่นนี่ไม่มีเพื่อนซ้อมด้วยแล้วนะอาจจะอีกไม่กี่วันต้องขึ้นเวทีแล้วนะยังไงสิ ชอบผ้าปูเตียง บาร์บี้ค่ะ เป็นคนชอบบาร์บี้ค่ะ อะไรนะ เคยมีคนเล่าว่าฟ้าใช้ใช้เสื้อ reuse ซ้อมกับ ใครเล่า อย่าอย่าไปฟังเยอะ ก็อย่าไปฟังเยอะ แล้วก็ฟังเราบ้าง คือนึกออกปะเสื้อเนี่ย มันก็มีเครื่องซักผ้าไง บางทีน่ะ เราก็ซักเสร็จวันนั้นน่ะ แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ใส่เลย มันก็เลยเหมือนว่าเราใส่ซ้ำไง ไม่ถูกหรอ โอ้ย โอ้ยพอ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  พอเลยพอเลย โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน แต่คิดว่าคิวก่อนหน้าน่าจะยังไม่เสร็จ แต่ว่าเราไปรอก่อน บ๊ายบาย เจอกันวันเสาร์นะคะ ห้ามไปผิดที่นะ เข้าใจไหม แล้วก็มา มาให้ทันด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะไปซ้อมแบบหนักแล้ว ก็จะไม่ได้มาไลฟ์แล้ว เพราะฉะนั้น counting down นะคะ เหลือไม่อีกกี่วัน เฮ้ย ตื่นเต้นนะ พอใกล้ถึงมันก็ตื่นเต้น แต่ว่าหนูซ้อมมาเต็มที่แน่นอน มีคนถามว่าเริ่มซ้อมหรือยัง ซ้อมแล้วนะคะ ซ้อมแล้วนะคะ รุ่นสาม ซ้อมแล้วมันครับ ยูเนียนมอลไปหาใครคะ ยูเนียนมอลเนี่ยแปลกๆแหละ ฮึม ยังไงล่ะ ทันเดอร์โดม ทันเดอร์โดมเลยเหรอ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ